Smart Trade กับ Classic Gold โทร ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด สำหรับในช่วงของ Smart Trade ในวันนี้นะครับผมเราจะเข้ามาพูดคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลครับประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures ครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับผมสำหรับตลาดทุนที่เรามีการพูดคุยกันมาในงานสัมมนาสัปดาห์ที่แล้วนะครับแล้วก็เห็นว่าผลตอบแทนในตลาดทุนเนี่ยส่วนใหญ่จะสวนทางกับทางด้านของการลงทุนในทองคำนะครับผมตามที่สถิติที่คุณณัฐได้มีการโชว์ให้กับทางด้านของผู้เข้าร่วมงานสัมมนาได้เห็นกันไปแล้วในช่วงของ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนว่าตลาดทุนน่าจะมีความผันผวนไปแทบจะทั้งโลกเลยแล้วก็เป็นทิศทางของเชิงลบด้วยตรงนี้มีโอกาสไหมครับที่เม็ดเงินเหล่านี้เนี่ยมีโอกาสที่จะไหลเข้ามาลงทุนในส่วนของตลาดทองคำมากขึ้นในระยะกลางครับ
ค่ะก็สำหรับตรงนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่มีโอกาสที่จะเข้ามาในตลาดทองคำนะแต่ว่าในระยะสั้นนะคะก็ยังถือว่ายังมีปัจจัยที่กดดันตลาดทองคำนะคะเพราะว่าสิ่งที่ทำให้นักลงทุนกังวลนะคะที่ทำให้ตลาดทุนปรับตัวลงมาก็คือการหยุดมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางสหรัฐด้วยนะคะซึ่งปัจจัยตรงนั้นนะก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่กดดันราคาทองคำส่วนหนึ่งด้วยนะคะเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าในระยะสั้นนะคะก็ยังถือว่าปัจจัยที่เข้ามากดดันราคาทองคำก็ยังมีนะคะแต่ถ้าเรามาดูกันนะคะว่าตัว ทาง demand ทาง physical ในช่วงที่ผ่านมานะคะก็จะเห็นได้ว่าอย่างช่วงสัปดาห์แรกของเดือนพฤษภาคมนะคะก็มีรายงานว่าแรงซื้อทองคำในตลาด physical ทางอินเดียก็มีการลดลงนะคะเนื่องจากการขึ้นภาษีนำเข้าทองคำนะคะแล้วก็ค่าเงินรูปีที่อ่อนค่าเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังถือว่ากดดันในตลาด physical อยู่นะคะจาก demand ตรงนี้แล้วก็รวมถึงข่าวนะคะว่าอย่าง ข่าวที่เข้ามาบวกกับราคาทองคำได้บ้างนะคะก็จะมีข่าวรายงานจากทาง ไอ เอ็ม เอฟ นะคะว่าธนาคารกลางทางรัสเซียคาซัคสถานแล้วก็ตุรกีก็เข้าซื้อทองคำเพิ่มขึ้นในเดือนเมษายนที่ราคาทองคำปรับร่วงลงมานะคะรวมถึง มีการคาดการณ์จากทางสภาทองคำโลกนะคะว่าธนาคารกลางของหลายๆประเทศในปีนี้ก็จะเข้าซื้อทองคำเพิ่มขึ้นนะคะจากปีก่อนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อาจจะเป็นปัจจัยบวกต่อราคาทองคำในระยะถัดไปนะคะแต่ช่วงในสัปดาห์นี้นะคะอาจจะต้องติดตามตัวเลขเศรษฐกิจของทางสหรัฐอเมริกานะคะอย่างวันนี้ก็จะมีดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคนะคะดัชนีการผลิตเทคมิสเวสนะคะราคาบ้านแต่ว่าสิ่งที่อาจจะต้องติดตามก็คือวันพฤหัสที่จะมีตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสหนึ่งประมาณการครั้งแรกนะคะอันนั้นก็อาจจะต้องติดตามดูว่าจะเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำเคลื่อนไหวผันผวนได้ค่ะ
คือถ้าอย่างตัวเลขของสหรัฐอเมริกาถ้าหากว่าเป็นตัวเลขเชิงบวกตรงนี้ก็น่าจะทำให้ราคาทองคำได้รับแรงกดดันอย่างไรหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะถ้าเกิดตัวเลขออกมาดีนะคะตรงนั้นก็มีโอกาสที่ราคาทองคำจะมีการย่อตัวลงไปอีกนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าตัวเลขออกมา ไม่ดีนะคะตรงนั้นก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปแล้วก็เบรกผ่านระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญได้จะเห็นได้ว่าอย่างเมื่อวานนี้นะคะราคาทองคำก็เคลื่อนไหวในกรอบแคบเนื่องจากเป็นวันหยุดของสหรัฐอเมริกานะคะ
อืมใช่ครับ
ราคาทองคำก็ยังเคลื่อนไหวทรงๆแต่ว่าก็ยังไม่สามารถผ่านระดับ หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญขึ้นไปได้นะคะเพราะฉะนั้นอย่างเช้าวันนี้ก็เคลื่อนไหวประมาณ
อ่า ครับ
หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะให้นักลงทุนดูว่าถ้าราคาทองคำนะคะย่อตัวลงมาแล้วก็ไม่หลุดบริเวณแนวรับแรกที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง เหรียญนะคะก็มีโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปแกว่งตัวในกรอบ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญได้นะคะแต่การที่ถ้าราคาทองคำสามารถเบรกผ่านแนวต้านนะคะที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะคะตรงนั้นก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เหรียญในระยะถัดไปได้แต่ว่าช่วงนี้ก็ยังแนะนำให้ซื้อขายในกรอบนะคะเพราะว่าราคาทองคำก็น่าจะยังคงเคลื่อนไหวในกรอบตรงนี้ยังไม่ได้มีปัจจัยเข้ามาใหม่ๆนะคะก็แนวรับของวันนี้เราให้ไว้ที่ระดับ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง เหรียญแล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด เหรียญนะคะส่วนแนวต้านจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบแปด เหรียญแล้วก็ที่ระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด
ครับ
เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ค่ะ
ถ้าเป็นทางตรงข้ามคือตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาออกมาในทิศทางเชิงบวกแล้วก็น่าจะทำให้ราคาทองคำลดลงมาเป้าหมายของการปรับตัวลดลงมารอบนี้น่าจะอยู่ในโซนประมาณสักเท่าไหร่ฮะ
ค่ะสำหรับรอบนี้นะคะอยากจะให้ดูแนวรับที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด เหรียญก่อนนะคะถ้าเกิดว่าไม่หลุดบริเวณนี้นะคะก็ยังมีโอกาสที่จะแกว่งตัวในกรอบ
อืม
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จนถึง หนึ่งพันสี่ร้อย เหรียญนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหลุดบริเวณนี้นะคะเราถึงจะให้มองที่โลเดิมนะ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ
อืม
เหรียญแต่ว่าคาดว่าในช่วงนี้นะสัปดาห์นี้ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศเนี่ยก็น่าจะยังไม่ได้เอฟเฟกต์ขนาดที่จะทำให้ราคาทองคำหลุดระดับ
อ๋อ
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปด เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์แต่ว่าอย่างไรก็ตามวันนี้อยากให้ติดตามทางด้านค่าเงินบาทมากกว่านะคะเพราะว่าค่อนข้างผันผวนนะคะอย่างเช้าวันนี้ก็อ่อนค่ามามามาค่อนข้างมากนะคะเพราะฉะนั้นในวันนี้พรุ่งนี้นะคะตัวค่าเงินบาทอาจจะมีผลต่อราคาทองคำในประเทศมากกว่าตัวราคาทองคำในตลาดโลกค่ะ
ทางคลาสสิโกมีการประเมินเรื่องของกนง.ไหมครับที่อาจจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมาตามที่ฝั่งของตลาดหุ้นเขามีการคาดการณ์ไหมเพราะตัวนี้จะส่งผลกระทบต่อในแง่ของค่าเงินบาทด้วยนะฮะ
ค่ะก็สำหรับตรงนี้นะคะถ้าเกิดว่ามีการลดอัตราตอนนี้ก็ตลาดก็คาดการณ์ว่ามีการลดอัตราดอกเบี้ยนะ ศูนย์จุดสองห้า นะคะตรงนั้นถ้าเกิดว่าตามคาดนะคะก็คาดว่าค่าเงินบาทเนี่ยก็ถือว่ามีการอ่อนมารอระดับหนึ่งแล้วนะคะแต่เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีการลดมากกว่าที่คาดเนี่ยตรงนั้นก็โอกาสที่จะทำให้ค่าเงินบาทอ่อนค่ามากกว่านี้ก็มีนะคะก็จะส่งผลบวกต่อราคาทองคำในประเทศได้ค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับได้ครับและนี่คือทั้งหมดสำหรับ Smart Trade ประจำวันนี้นะครับผมยังไงคุณผู้ชมถ้าว่ามีคำถามเพิ่มเติมโทรศัพท์เข้าไปนะครับได้ที่ Classic Gold นะครับเบอร์ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด นะครับวันนี้ขอบพระคุณมากนะครับคุณนัทครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ